ห้าหกเจ็ดไป
ป้า เฮ้ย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 ลืม ลืมแล้วฮะ
เอาใหม่
เอาใหม่
ห้าหกเจ็ดค่อยไป
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 
อันนี้ห้าแปดนะเกิน
ห้าแปดหรอ
ห้าแปดบวกหนึ่ง
ก็ ทอนท่ามันมีท่าซ้ำอะไรไม่รู้สักอันหนึ่งไหม
แปดหนึ่งนะคะท่านี้แปดหนึ่ง
เออ
อ่าท่า kick ball change ก็ตัดออกไป แล้วก็เคนต้องเพิ่มมือให้ครูไม่มีมือเลยอะคือมือสเปะสปะมากอะมือแบบ
จ้า
เอาแบบเอาไม่เอาลายนี้ได้ไหมหรือจะเอาหรือจะทำลายนี้จะกลางหรือยังไงก็กลางให้สวยหรือว่าจะเก็บจะอะไรสักอย่างไหมคือนี่มันแบบดูไม่ตั้งใจอ่ะเออ
หนึ่งสองสาม เอ้ยมันต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สมมุติถ้าจะกลางก็กลาง ก็ได้แต่กลางก็กลางก็กลางอย่างนี้ไหมหรือจะกลางลายนี้หรือจะกลางอย่างนี้หรือจะกลางอย่างนี้กลางอย่างนี้
ถ้าถ้าหนูจะต้องเฟกขาข้างหนึ่งใช่ไหมลูกถ้าหนูจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าหนูอาจจะเฉียงก็ได้
ครับ
เออ
แล้วมันจะเข้าไปไง
แต่คือถ้ามันเป็นลายนี้ไม่ควรจะเป็นลายนี้ไปเลย
ต้องแบมือลูกแบมือแบมืออ่ะปึ๊บ หนึ่งได้หนึ่งสองเก็บด้วยดิไปสองครั้งเนี่ยสาม
ปึ๊บ
สี่เปลี่ยน
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ห้า หก
ปึ๊บ
เจ็ด
ปึ๊บถอยมา
อ่ะถอยมามือนี้อ่ะเจ็ด แปดมือนี้หนูเปลี่ยนเป็นดึงก็ได้เมื่อกี้ครูพีทดึงกวาดทีหนึ่งดึง
เออ
ปึ๊บ
ทีหนึ่งแอนกลับ
อ่านี่
แอนผลักแล้วหนู
แวบ แวบ
กวาด
เอางงเลย
อ่ะหนึ่งสองสามไปกวาดลง
ปึ๊บหมุนเสร็จชึบ
แวบ
ป้าบ ป้าบ แล้วก็
เอางี้ นึกถึงพายเรือ พายเรือล่างแล้วก็กระทุ้งบนอ่ะ พายเรือ
ปึ๊บ
กระทุ้ง
ปึ๊บ
มันมีกระทุ้งหรอกระทุ้งก็ไปข้างหลังสิ พายเรือเป็นอย่างนี้พายเรือ กระทุ้ง พายเรือ
ปึ๊บ
กระทุ้งเอออาจจะอาจจะเป็นสองก็ได้ลองลองเป็นสองแล้วกันอ่ะ
อืมแล้วก็ เอ้ยเอ้ย
จะได้ง่ายๆอ่ะลองดูลองดู
ปึ๊บ ปึ๊บ
อ่ะไปก่อน
ต่างกันไงวะน่ะ
ปึ๊บ แล้วก็มาอย่างนี้
โอเคอ่ะต่อด้วย
อ่ะต่อด้วย
เสร็จแล้วปุ๊บตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะท่านี้ครูงงมากจะจับกองยาวหรือมันทำอะไรไม่รู้
ตึ๊ดตึ๊ด
หนูหนูต้องชัดแอะเล็กป้ามเลยก็ได้ฮะฮะ
ตึกตึก ตึกตึก
คือหนูก็ทำได้นะอันเนี้ยแต่ว่าหนูทำไม่ชัดหนูจะใช้สอง
ตึก ไม่ชัดนะตึกตึก
เออหรือว่าจะเออ
ตึกตึก
หรือต้องการให้มันเหมือนหุ่นยนต์
ตึกตึก ตึกตึก
เออ
ตึกตึกให้มันเป็นหุ่นยนต์นะฮะ
เออ โอเคแล้วหนูก็ต้องลงเข่าแล้วหยุดชัดหะหยุด
ตึกตึก
หะหยุด
ตึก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 
โอเค เพราะฉะนั้นตั้งแต่เวลาเดินก้ามเข้ามาก้าวข้ามก็ต้องชัด and ฮะฮะอ่าต่อด้วย
ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ
โอเค มือสำคัญมากถ้าหนูทำหุ่นยนต์มือระดับนี้เหรอ
ฮะ
หรือว่าหนูจะมือขนานเข้าอกฮะหยุด and ฮะหยุด โอเค เวลา move ตัวเกี่ยวไหม move มาฮะพลิกฮะฮะ หุ่นยนต์อะมันรายละเอียดมันมีนะ มันไม่ใช่แบบ ชึบพึบเวลาพลิกมาหนูจะหยุดก่อนไหม หยุดฮะฮะ one and two three and four ต่อด้วย จบครั้งนี้ไม่ใช่เหรอ
อีกทีหนึ่งฮะ
สามที่เหรอ
สามทีฮะ
อ่ะแน่นะ
ครับ
and six ต่อด้วย
ตึ๊ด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 แล้วก็จะมา เอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเข้ามาอย่างงี้ปึ๊บป้าบป้าบ
and แปด
อ่าไปเสร็จ ปึ๊บ ปึ๊บป้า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 บ
เอาแค่สองครั้ง
สองครั้งพอหนึ่งสองสาม ปึ๊บ
one and two three หนึ่งสองสามอะไรเราเรียนอะไรมาเนี่ยหนึ่งและสองสามและสี่ไขว้ห้าหกเลยก็ได้ลูกที่หนูทำห้าหกกระโดดเจ็ดโพสแปดจบแล้ว
หนึ่ง and two three and four
เดี๋ยวแล้ว
ของหนูสี่แปดแล้วไง
เพิ่มเพิ่มนี้ให้ครูหน่อย
ท่าอะไรก็ได้ที่หนูทำ
เวลาทำท่าเมื่อกี้ทำทำคลิกอันนี้ลูกคลิกคลิกให้ดูคลิก
อืม
อะไรวะ
คลิก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เวลาคลิกเพิ่มนิดเดียวนะลูกมันเป็นมันเป็น trick ง่ายๆปึ๊บปึ๊บบิดโซนอันนี้ให้หน่อย
ปึ๊บ
ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บบิดไม่บิดเข้าลูก มันจะขัดกันไง เวลาคลิกเหมือนกัน kick and บิด บิด
โอเค ทั้งหมดยืนแล้วมองตัวเองในกระจกคิดท่าต่อให้ครูครับ
ไปลองดูนะไปลองดู
ปึ๊บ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 
บิด
ให้เวลาห้าทีอาจจะไม่เต้นอุ้ยขอโทษ
บิดเข้าไปดิลูกต้องเห็นบิดส้นนี้ ตัวหนึ่งสองกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ไม่
กลับมาก่อนกลับมาก่อน kick and บิดบิดบิดออกไปบิดเหมือนโชว์ส้น kick and โชว์ส้นเออเนี่ยทำอย่างเงี้ย ฝึกมันจะได้ฝึกบิดเข้าบิดเข้าโชว์ส้นในนั่นแหละอย่าไขว้เยอะดิลูกจะไขว้เยอะทำไมอ่านั่นแหละอย่างเงี้ยไปลองไปลองไปลองดู อย่า เออเออเอออันนี้เต้นเป็นผู้ชายเต้นเป็นผู้หญิงบอกก่อน
เตรียม ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรต่อวะลืม มัน ขออีกทีครับ หนึ่งสอง
เตรียม
หนึ่งสอง
รอก่อนรอก่อน
คิดยังไงอ่ะอันลืมอ่ะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปด
ได้แค่สามแปดนะคุณนาย
สองสาม ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ สอง สี่
ทำไมจะไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
ออก
เตะขา
หนึ่งตึง
เก้า five and push ใช่ป่ะ
ออกหน้าครับแล้วพุช หนึ่ง
อ่ะไม่ต้องใช้เพลงกดดิ
หนึ่ง พุช
เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ ปวดคอโอเค
ครับท่ากดคอครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเดิน
ท่านี้ผมคิดนานมากกว่าครึ่งชั่วโมง
ไป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคพี่อาร์ตอย่าเพิ่งปวดคอดูขาตัวเองในกระจกก่อนว่าทำยังไงอย่าเพิ่งปวดคอมองตัวเองในกระจกโอเคหนูต้องการให้ขาหนูเป็นท่ากลางขาอย่างนี้ใช่ไหม
สี่ หนึ่ง สอง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเฟกขาขึ้นมานิดนึง วันผลักออกผลักออกผลักแล้วหยุดน้ำหนักให้ได้ใช่อย่าผลักแล้วเหยียบเลยไม่สวยมันจะกลายเป็นเดินอย่างนี้ หยุดหยุดหยุด ห้าหกเจ็ด หยุดหยุดหยุดอ่ะสามทีไม่ใช่เหรอหนูมองสี่
สี่ สี่เปิดออก
โอเคเปิดออกตาหนูก็ยังต้องมองอยู่นะสามสี่ต่อด้วยพี่เนยขอจากทางเนี้ยนะคะหนึ่งสองสามงองสี่ขากลับหนูกลับด้วยซ้ายเลยเพราะว่าหนูอยู่ด้านนี้อยู่แล้วพลิกตัวมันจะได้เห็นชัดห้าหกเจ็ดมองแปดเหมือนเดิมต่อด้วยแปดที่สองเมื่อกี้ที่ทำนะโอเคห้าเจ็ดแปด
หนึ่ง สอง สาม ไหลครับ
one two โอเคเวลาไปใช้ตัวเอี้ยวได้นิดหน่อย
two
one
one
two ก้มมาข้างในเยอะหนึ่งสองสาม one two เวลาขากลับกลับซ้ายก่อนได้ไหมครับ three four ถูกป่ะแล้วหนูทำอะไรเงย five ถูกป่ะ
ครับ
โอเค five โอเค
หมุน
five แล้วหนูปกติไปไงไปข้างหลังเหรอคะหรือไปข้างหน้าโอเค
หมุนไปข้างหลัง
five six งั้นหนูต้องไปให้ชัดถ้าหนูจะไป
Five, six,
อ่ะถูก
seven, eight,
five six seven
seven
ต่อด้วยจบข้างหน้าดู seven eight จบที่นั่งเลยก็ได้ต่อด้วย
ต่อด้วยไปคลิก
อ่ะไป
หนึ่ง
ทำไมไม่ย่ำขวา
หนึ่ง
ปกติย่ำซ้ายก่อนเหรอ
ออกไปขวา หนึ่งสอง บิดสามเตะสี่
ก็ต้องย่ำขวาก่อนดิ one อ๋อหนูเตะขาขวา
หนึ่งสองบิดสามเตะสี่ว่าง
น่าจะเป็นซ้ายขวาซ้ายอย่างเงี้ย
อ่ะได้ seven and ย่ำซ้ายขวา
บิด
ซ้ายโอเคแล้วก็ต่อ
ไม่บิดนะครับ
บิดดิเมื่อกี้ครูครูบิดไง one two three four
หรือว่าเตะเลยฮะ นัดบิด ก่อน อ๋อบิดแล้วเตะเลย
ได้
four
อืม
อืม
แล้วก็ไปหาท่าต่อให้ด้วยนะ
แล้วก็ออกซ้าย
แต่สูงมากแต่โฮไม่ได้
หนึ่งสองสาม
โอเคอ่ะนักเรียนค่ะครูให้เวลาห้านาที